ทุกคนคะ ด่วนที่สุดค่ะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียดหนักมาก จนกลายเป็นชายแดนเลือด และล่าสุดมีรายงานว่าทหารไทยต้องพลีชีพเพิ่มอีกแล้วค่ะ ความขัดแย้งตรงนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดนะคะ แต่ตึงเครียดต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยค่ะ และความรุนแรงก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จนน่าตกใจ โดยเฉพาะบริเวณจุดปะทะสำคัญที่จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่การปะทะยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดค่ะ เหตุการณ์ที่ทำให้เราใจหายล่าสุด เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว มีรายงานการปะทะครั้งใหม่ที่ดุเดือดมาก ทำให้ทหารกล้าของไทยเราเสียชีวิตทันทีหนึ่งนาย และมีผู้บาดเจ็บอีกถึงสี่นายค่ะ น่าเศร้ามากที่ยอดรวมทหารไทยที่ต้องสละชีพจากสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนครั้งนี้ พุ่งสูงไปถึง ยี่สิบสาม นายแล้วค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้เน้นย้ำถึงความรุนแรงของสถานการณ์ที่ไม่ปกติเลยค่ะ และเป็นเรื่องที่น่าห่วงใยสำหรับคนไทยทุกคน แต่ทางกองทัพไทยก็ได้ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นแล้วนะคะว่า การตอบโต้ในทุกครั้ง เป็นการกระทำที่จำเป็นและถึงที่สุด เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทย และความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทุกคนค่ะ นี่คือภารกิจที่ต้องแลกด้วยเลือดและชีวิตจริง ๆ ค่ะ ขอแสดงความเคารพและอาลัยต่อการเสียสละของวีรบุรุษทุกท่าน ที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินไทยไว้ค่ะ เราจะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะ